สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของเรื่องแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวค่ะ วันนี้เป็นการสอบเก็บคะแนนนะคะ ท้ายบทค่ะ โดยครูผู้สอนนะคะ คุณครูเบญจมาพรแสงจันทร์และคุณครูอัญมณีสุภรัตนกุลนะคะนักเรียน ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะ และให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้คือวันศุกร์ที่ 10 กันยายน พศ 2564 ค่ะ ไปดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะนักเรียน ข้อแรกค่ะ โจทย์ถามว่า กำหนดให้ผลไม้1ลูกแทนผลไม้กี่กิโลกรัม ข้อนี้ให้นักเรียนสังเกตที่แผนภูมิให้ดีๆนะคะ ข้อที่2ค่ะ โจทย์ถามว่าห้างโลตัสขายผลไม้ชนิดใดได้มากที่สุด ข้อ3ค่ะ ห้างโลตัสขายผลไม้ชนิดใดได้น้อยที่สุด ข้อ4ค่ะ ห้างโลตัสขายผลไม้อะไรได้จำนวนเท่ากัน ชนิดละกี่กิโลกรัม คำตอบนะคะให้นักเรียนใส่ขายจุดจุดจุดกับจุดจุดจุดจำนวนเท่าไหร่ที่เท่ากันนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ ห้างโลตัสขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม หมายความว่านักเรียนต้องเอาผลไม้ทุกชนิดมารวมกันนะคะ และอย่าลืมว่า1ลูกแทนผลไม้5กิโลกรัมนะคะนักเรียน ไปดูข้อที่6ค่ะ ข้อที่6เป็นการดูแผนภูมิตารางทางเดียวนะคะนักเรียน สังเกตนะคะ โจทย์จะบอกเกี่ยวกับจำนวนผักชนิดต่างๆที่ขายได้ใน1สัปดาห์ค่ะ ข้อที่6ถามว่าขายผักชนิดใดได้มากที่สุดกี่กิโลกรัม ตอบชนิดผักและตอบว่าได้กี่กิโลกรัมนะคะ ข้อที่7ขายผักชนิดใดได้น้อยที่สุดกี่กิโลกรัมค่ะ ข้อที่8ให้นักเรียนเรียงลำดับชื่อผักที่ขายได้มากที่สุดไปน้อยที่สุดนะคะ ใส่ชื่อผักมาให้ครบนะคะนักเรียน เรียงจากมากไปน้อยค่ะ ข้อที่9ขายผักชีได้มากกว่าผักบุ้งกี่กิโลกรัม และข้อที่10ค่ะ ขายผักทุกชนิดได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ข้อนี้อย่าลืมนะคะนำมารวมกันให้ครบนะคะนักเรียน และจะได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะครูมุกกับครูเบนก็ขอให้นักเรียนได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันชั่วโมงหน้าในบทใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ